เลื่อนไปไกลเลย ไฟระหว่างอาร์เธอร์ เบเทอร์บิเยฟกับทางคัลลัม สมิธ โดยล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวออกมาว่า ไฟชิงแชมป์โลก สาม สถาบันหลักในพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ของแชมป์โลกอย่างอาร์เธอร์ เบเทอร์บิเยฟกับทางผู้ท้าชิงชาวเมืองผู้ดีคัลลัม สมิธ ได้ถูกเลื่อนไปเป็นวันที่ สิบสี่ มกราคมปีหน้า ตามเวลาในประเทศไทย เดิมทีการชกนั้นจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์หน้านี้สำหรับสาเหตุของการเลื่อนไฟนี้ไปนั่นก็คือ อาการบาดเจ็บติดเชื้อที่บริเวณกระดูกขากรรไกรและกรามที่ลุกลามมาจากเรื่องแผลในปากของทางอาร์เธอร์ เบเทอร์บิเยฟ ซึ่งเป็นแชมป์โลกรุ่นไลท์เฮฟวีเวทของ WBC IBF และ WBO นั่นเอง